เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนที่แบบ ดูมีพรสวรรค์มาเต็มเปี่ยมเลยนะ เรียนรู้อะไรก็เร็วกว่าคนอื่น แต่สุดท้ายกลับไปไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
ในขณะที่บางคนที่เราอาจจะมองว่า เออ กลางๆ ไม่ได้โดดเด่นอะไร กลับสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าทึ่ง มันมีปัจจัยอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์นี้ บางคนก็บอกความฉลาด บางคนบอกโอกาส แต่ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ชี้ไปที่คำตอบเดียวที่ทรงพลังมากครับคำนั้นคือ grit เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหนังสือที่ดังมากเล่มหนึ่งเลยนะครับ ชื่อ GRIT เขียนโดยนักจิตวิทยาชื่อ AngelaDuckworth วันนี้เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลยว่า ไอ้เจ้า grit ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงสำคัญ ชนิดที่ว่าอาจจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ด้วยซ้ำและคำถามที่สำคัญที่สุดคือ ถ้าเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับมัน เราจะสร้างมันขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ คือหนังสือเล่มเนี้ยเหมือนโยนระเบิดลงกลางวงการจิตวิทยาและการศึกษาเลยนะ เพราะมันท้าทายความเชื่อเก่าๆ ที่เรามักจะยกย่องบูชาพรสวรรค์หรือความเป็นอัจฉริยะมาตลอด ดักเวิร์บเสนอว่าบางทีเราอาจจะมองผิดจุดกันมานานแล้ว และประเด็นที่ถกเถียงกันหนักมากก็คือ ตกลงแล้ว grit เป็นคุณสมบัติที่ฝึกฝนกันได้จริงไหม หรือเป็นแค่ชื่อเรียกเท่ๆของความขยันอดทนที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องคำว่า grit กันเลยดีกว่า ฟังดูเหมือนเป็นคำง่ายๆนะครับ แต่ดักเวิร์สนิยามมันไว้อย่างเฉพาะเจาะจงมาก ว่ามันคือการผสมผสานของสองอย่าง
ค่ะ
คือความเพียร perseverance กับความหลงใหล passion ซึ่งพอพูดแบบนี้ผมว่าหลายคนอาจจะคิดว่าอ๋อ ก็คือขยันกับชอบในสิ่งที่ทำ มันมีอะไรลึกกว่านั้นไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือหัวใจของเรื่องเลย ความเพียรในนิยามของดักเวิร์ธไม่ใช่แค่การทำงานหนักไปวันๆนะ แต่มันคือความอึด ความทนทายาทเป็นความสามารถในการล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ครั้งแล้วครั้งเล่า
อืม เหมือนนักมวย
ใช่ค่ะ เหมือนนักมวยที่โดนชกลงไปกอง แต่ก็ยังกัดฟันลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ ส่วนความหลงใหลนี่น่าสนใจกว่าอีก มันไม่ใช่ความตื่นเต้นแบบไฟไหม้ฟางที่มาเราก็ไป แต่คือการมีเป้าหมายระยะยาวที่ชัดเจนมากๆ เป็นเหมือนดาวเหนือที่นำพาชีวิตเราไปในทิศทางเดียวอย่างต่อเนื่องเป็นปีๆ หรือเป็น10 10 ปีเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่ชอบเตะบอล แต่คือการตั้งเป้าว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ แล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรือจะบาดเจ็บกี่ครั้งก็ตาม แต่พอพูดถึงความเพียรความอึด มันก็มีคำถามจากนักจิตวิทยาเหมือนกันใช่ไหมครับว่า มันก็คือความมีสติรับผิดชอบหรือ conscientiousness ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วหรือเปล่า
ประเด็นนี้คมมากค่ะ มีการถกเถียงกันเยอะเลย นักวิจารณ์บางคนบอกว่าดักเวิร์สก็แค่เอาไวน์เก่ามาใส่ขวดใหม่หรือเปล่า เพราะคนที่มี conscientiousness สูงก็คือคนที่มีระเบียบวินัยทำอะไรทำจริงแต่ดักเวิร์ธโต้ว่า
ครับ
grit ต่างออกไปตรงที่มีมิติของความหลงใหลในเป้าหมายระยะยาวเพิ่มเข้ามานี่แหละค่ะ คนที่มีแค่ conscientiousness อาจจะทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ดีเยี่ยมก็แล้วกันไป แต่คนที่มี grit จะมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น เป็นเป้าหมายที่ขับเคลื่อนชีวิตเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในทางปฏิบัติการวัดสองสิ่งนี้แยกจากกันก็ทำได้ยากมาก จนนักวิจัยบางกลุ่มก็ยังสรุปว่ามันอาจจะเป็นแนวคิดที่ใกล้เคียงกันมากจริง ๆ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ผมว่ามันเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับ คือการเอาพรสวรรค์มาเทียบกับความพยายาม ดักเวิร์ดไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่เธอเสนอเป็นสมการให้เห็นภาพชัดๆเลย
ค่ะ
คือทักษะเท่ากับพรสวรรค์ x ความพยายาม แล้วก็ความสำเร็จเท่ากับทักษะ x ความพยายาม
ใช่ค่ะ และพอเราลองเล่นกับสมการนี้ดู โดยเอาสมการแรกไปแทนที่คำว่าทักษะในสมการที่ 2 สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ความสำเร็จเท่ากับพรสวรรค์ x ความพยายามกำลังสอง หรือพูดง่ายๆก็คือ ความสำเร็จเท่ากับพรสวรรค์ x ความพยายามกำลังสองอือฮึ
มันไม่ใช่แค่ปัจจัยบวกเพิ่มเข้าไป แต่มันคือตัวคูณ แถมคูณยกกำลังสองด้วยซ้ำ แปลว่าความพยายามไม่ได้แค่ทำให้เราเก่งขึ้น แต่ยังทำให้เราเอาความเก่งนั้นไปสร้างผลลัพธ์ได้มากขึ้นอีกต่อหนึ่ง คนที่พยายามกว่าจึงไม่ใช่แค่ดีกว่านิดหน่อย แต่อาจจะทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การตีความตรงนี้สำคัญมาก มันไม่ได้บอกว่าพรสวรรค์ไม่สำคัญนะ ถ้าคุณมีพรสวรรค์เริ่มต้นสูง มันก็เป็นแต้มต่อที่ดี แต่สมการนี้กำลังทลายมายาคติเรื่อง อัจฉริยะที่ไม่ต้องพยายาม ที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในหนังในนิยาย
ครับครับ
คือถ้ามีคนสองคนพรสวรรค์เท่ากัน คนที่พยายามมากกว่า จะสำเร็จมากกว่าแบบก้าวกระโดดเลย ในทางกลับกัน คนที่พรสวรรค์น้อยกว่า แต่ใส่ความพยายามเข้าไปมากกว่า ก็สามารถแซงคนที่พรสวรรค์แต่ขี้เกียจได้สบายๆเลย ความพยายามในมุมมองของดักเวิร์ธจึงเป็นตัวแปรที่ทรงพลังที่สุดในเกมนี้ค่ะ
โอเค พอเห็นภาพแล้วว่า grit ทรงพลังขนาดไหน คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะสร้างมันขึ้นมาได้ยังไงครับ ฟังดูเป็นเรื่องของคนพิเศษมาก ๆ เลยครับ ดักเวิร์ดบอกว่ามันสร้างได้และมีขั้นตอนเหมือนการสร้างบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอระบุองค์ประกอบทางจิตวิทยา 4 อย่างที่ทำงานเชื่อมโยงกันเหมือนขั้นบันได ในการสร้าง grit ขึ้นมา ขั้นแรกสุดเลยคือ ความสนใจ interest
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้น คือเมล็ดพันธุ์ของความหลงใหล แต่ที่น่าสนใจคือดักเวิร์ดบอกว่าความสนใจนี้ไม่ค่อยเกิดจากรักแรกพบนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็ค้นพบสิ่งที่ใช่เลย แต่มันเกิดจากการที่เราได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างก่อน เหมือนการเดทนะคะ เราต้องออกไปเจอคนเยอะ ๆ ถึงจะรู้ว่าคนแบบไหนที่เราอยากจะใช้ชีวิตด้วย
อันนี้จริงเลย คือไม่ใช่การนั่งคิดฝันไปเรื่อยๆว่าเราชอบอะไร แต่คือการออกไปทำจริงๆ ลองเข้าชมรมนั้น ลองไปเรียนคอร์สนี้แล้วค่อยๆ ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป จนเจอสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ อันนี้น่าสนใจ อยากรู้ให้ลึกกว่านี้แบบนั้นใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยค่ะ มันคือการสำรวจค้นหา แล้วค่อยๆ พัฒนาความสนใจนั้นให้ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ พอเราเจอสิ่งที่จุดประกายความสนใจแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ 2 นั่นคือการฝึกฝน practice และดักเวิร์ดย้ำหนักหนาเลยว่า ไม่ใช่แค่การทำงานหนักไปเรื่อยๆ นะ แต่ต้องเป็นการฝึกฝนอย่างมีเป้าหมาย deliberate practice ซึ่งเป็นแนวคิดที่โด่งดังของนักจิตวิทยาอันเดอร์ส เอริกสัน
การฝึกฝนอย่างมีเป้าหมาย ฟังดูเข้มข้นมากเลยครับ มันต่างจากการซ้อมปกติยังไงครับ
มันเหมือนกับการไปยิมเลยค่ะ
อ่าฮะ
การยกน้ำหนักเล่น ๆ ไปเรื่อย ๆ อาจจะทำให้เหงื่อออก แต่กล้ามไม่โต ถ้าอยากให้กล้ามโตจริง ๆ ต้องมีเทรนเนอร์คอยบอกว่า เพิ่มอีก 2 โล หรือทำอีก 3 ครั้ง มันจะเจ็บมันจะฝืน แต่นั่นแหละคือจุดที่ร่างกายพัฒนา การฝึกฝนแบบนี้ก็คือการเป็นเทรนเนอร์ให้สมองของเรานั่นเอง มันมีขั้นตอนชัดเจนคือ 1. ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายกว่าความสามารถปัจจุบันนิดหน่อย 2. จดจ่อกับมันแบบ 100% 3. เปิดใจรับฟัง feedback โดยเฉพาะคำวิจารณ์ที่ชี้จุดที่เราพลาด และ 4. นำ feedback นั้นมาไตร่ตรอง ปรับปรุงแล้วทำซ้ำวนไปเรื่อยๆ
ฟังดูแล้ว เหนื่อยมากเลยนะครับ ไม่สนุกเลย
ไม่สนุกเลยค่ะ ดักเวิร์สยอมรับว่ามันเป็นกระบวนการที่เจ็บปวดและน่าหงุดหงิด แต่มันคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราเก่งขึ้นในระดับผู้เชี่ยวชาญได้ เธอเปรียบเทียบว่าตอนที่เราฝึกฝนแบบนี้ ความท้าทายจะสูงกว่าทักษะที่เรามีทำให้เรารู้สึกว่ามันยาก แต่พอเราทำซ้ำๆจนชำนาญแล้ว ไปแสดงผลงานจริง ตอนนั้นทักษะของเราจะเท่าทันความท้าทายพอดี เราจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า flow
อ๋อครับ
ซึ่งจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายดายและเป็นธรรมชาติไปหมด การฝึกฝนอย่างมีเป้าหมายก็คือการเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อไปให้ถึงจุดนั้นนั่นแหละค่ะ
พอมีเป้าหมายที่สนใจแล้ว ฝึกฝนอย่างหนักแล้ว อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราทำต่อไปได้เป็น10 10 ปีแล้วครับ แค่ความชอบอย่างเดียวจะพอเหรอ
ไม่พอค่ะ และนั่นคือที่มาของขั้นที่ 3 เป้าหมาย purpose นี่คือเชื้อเพลิงระยะยาวของ grit มันคือความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นมีความสำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อคนอื่น ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเอง
อืม
ดักเวิร์สไปสัมภาษณ์คนที่ได้คะแนน grit สูงๆ หลายคน ตั้งแต่นักกีฬาโอลิมปิกไปจนถึงนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ พอถามถึงเป้าหมายสูงสุดในชีวิต แทบทุกคนจะพูดในทำนองเดียวกัน คือพวกเขาอยากจะช่วยเหลือสังคม อยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกใบนี้
เหมือนกับว่าความหลงใหลส่วนตัวมันถูกยกระดับขึ้นไปเป็นความปรารถนาดีต่อส่วนรวม มันเลยทำให้มีพลังที่จะทำต่อไปได้ แม้จะเจออุปสรรคหนักหนาแค่ไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกับความสุขที่ยั่งยืน คนเรามีความสุขได้จากสองแหล่งหลักๆ คือความสุขจากการแสวงหาความพึงพอใจให้ตัวเอง หรือ pleasure
ครับ เช่นการกินของอร่อย การช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะ กับความสุขจากการทำเพื่อผู้อื่น หรือ purpose ซึ่งเป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจ คนที่มี grit สูงจะให้น้ำหนักกับความสุขแบบหลังมากกว่า มันเป็นแรงผลักดันที่มั่นคงกว่าความสุขที่ฉาบฉวยและจางหายไปเร็ว
มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วครับ ความหวัง hope อันนี้ผมสงสัยนิดหน่อยครับว่าทำไมมันถึงมาอยู่ท้ายสุด มันน่าจะเป็นสิ่งที่ต้องมีตั้งแต่แรกใช่ไหมครับ
จริงๆ ดักเวิร์ดบอกว่ามันไม่ใช่ขั้นสุดท้ายซะทีเดียว แต่เป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงทุกๆ ขั้นตอนที่ผ่านมาเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ความหวังในที่นี้ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบลมๆ แล้งๆ หรือการรอคอยโชคช่วยนะ แต่มันคือความเชื่อลึกๆว่า อนาคตของเราขึ้นอยู่กับการกระทำของเราในวันนี้ เราสามารถทำให้พรุ่งนี้ดีขึ้นได้ด้วยมือของเราเอง ซึ่งแนวคิดนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับทฤษฎีกรอบความคิดแบบเติบโต หรือ growth mindset ของ Carol Dweck เลยค่ะ
โอ้ growth mindset ที่แบ่งคนเป็น 2 แบบ คือพวก fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถเป็นของตายตัว
ใช่ค่ะ
เกิดมาฉลาดเท่าไหนก็เท่านั้น กับพวก growth mindset ที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้เสมอผ่านความพยายามและการเรียนรู้ ความหวังในที่นี้ก็คือการมี growth mindset นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับภาวะความสิ้นหวังที่เรียนรู้มา learned helplessness โดยสิ้นเชิง คนที่มี fixed mindset พอเจอปัญหาหรือความล้มเหลวก็จะสรุปว่า เรามันไม่เก่ง แล้วก็ยอมแพ้ไป แต่คนที่มี growth mindset จะมองว่า เรายังพยายามไม่พอ หรือเราต้องลองวิธีใหม่ ความล้มเหลวจึงเป็นแค่ข้อมูลชั่วคราว ไม่ใช่คำตัดสินชี้ขาด มันเลยทำให้พวกเขามีความหวังและลุกขึ้นสู้ต่อได้เสมอ
แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าตัวเองมี grit มากน้อยแค่ไหน พอจะมีวิธีวัดไหมครับ
Duckworth ได้สร้างแบบทดสอบที่เรียกว่า GRIT Scale ขึ้นมาค่ะ มีแค่ 12 ข้อ แบ่งเป็น 6 ข้อวัดความเพียร เช่น ฉันทำทุกอย่างที่เริ่มต้นจนสำเร็จ กับอีก 6 ข้อวัดความหลงใหล เช่น ความสนใจของฉันเปลี่ยนไปทุกๆ 2-3 ปี ซึ่งถ้าใครตอบว่าไม่จริงเลยในข้อหลังก็จะได้คะแนน grit สูง
แต่ผมได้ยินมาว่า แบบทดสอบนี้ก็มีข้อวิจารณ์เยอะเหมือนกัน
เยอะเลยค่ะ และเป็นข้อวิจารณ์ที่น่าสนใจมาก 1 คือหลายคนมองว่าแบบทดสอบมันเอนไปทางวัดความเพียรมากกว่าความหลงใหล ซึ่งดักเวิร์ธเองก็ยอมรับในภายหลังว่า น่าจะเพิ่มคำถามที่เจาะลึกเรื่องเป้าหมายระยะยาวให้มากกว่านี้ 2 คือมีคำถามใหญ่เลยว่า การยึดมั่นในเป้าหมายเดียวแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลยมันดีเสมอไปจริงหรอ
อืม ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ บางทีการรู้จักปรับตัวหรือ pivot อาจจะสำคัญกว่าการดันทุรังไปในทางเดิมก็ได้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันขัดกับภาพจำของผู้มี grit ที่เราคิดว่าต้องแน่วแน่ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่การที่แม้แต่ตัวผู้เขียนเองยังเปลี่ยนสายงานจากที่ปรึกษาไปเป็นครู แล้วถึงมาเป็นนักจิตวิทยา มันแปลว่าจริง ๆ แล้ว grit อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการยึดมั่นในเป้าหมายเดียว แต่คือความทรหดในการค้นหาเป้าหมายที่ใช่ไปเรื่อย ๆ หรือเปล่าครับ เป็นการตีความที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ มันทำให้แนวคิดเรื่องความหลงใหลซับซ้อนขึ้นมาก บางทีเป้าหมายสูงสุดที่เราพูดถึงในตอนแรก อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรารู้ตั้งแต่แรก แต่เป็นสิ่งที่เราค้นพบระหว่างทางผ่านการลองผิดลองถูกเนี่ยแหละ grit อาจจะเป็นพลังที่ทำให้เราไม่ล้มเลิกการเดินทางนั้นไปซะก่อน
นั่นสิครับ มันไม่ใช่การมี passion ตั้งแต่วันแรก แต่คือการพัฒนา passion ขึ้นมา ซึ่งทำให้ผมนึกต่อไปว่า ถ้ามันเป็นสิ่งที่พัฒนาได้ เราจะเริ่มปลูกฝังมันได้เร็วแค่ไหน แล้วถ้ามองในมุมของผู้ปกครองล่ะครับ จะเอาแนวคิดนี้ไปใช้กับการเลี้ยงลูกได้ยังไงบ้าง
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากค่ะ ดักเวิร์ดพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย เธอแนะนำแนวคิดการเลี้ยงดูอย่างมีปัญญา wise parenting ซึ่งเป็นการสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างสองสิ่ง คือการเรียกร้องที่มีมาตรฐานสูง tough กับการให้การสนับสนุนทางอารมณ์อย่างเต็มที่ love
อ่า
พูดง่ายๆคือเป็นพ่อแม่ที่ทั้งเข้มงวดและอบอุ่นในเวลาเดียวกันค่ะ
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ ว่าการเลี้ยงดูแบบนี้หน้าตาเป็นยังไง
มันจะตรงกันข้ามกับการเลี้ยงดูแบบตามใจหรือ permissive ที่มีแต่ความรักแต่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลย แล้วก็ตรงกันข้ามกับการเลี้ยงดูแบบเผด็จการหรือ authoritarian ที่มีแต่กฎเกณฑ์แต่ขาดความอบอุ่น wise parenting คือการตั้งมาตรฐานที่สูงให้ลูก แต่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและให้กำลังใจเขาไปตลอดทาง เช่น พ่อเชื่อว่าลูกทำเกรดวิชานี้ได้ดีกว่านี้แน่ ๆ มันยากตรงไหนมานั่งทำไปพร้อมกัน
ครับ
ไม่ใช่แค่ทำไมได้เกรดแค่นี้ หรือไม่เป็นไรลูกเกรดไม่สำคัญ ซึ่งผลวิจัยชัดเจนมากว่าเด็กที่โตมาแบบนี้จะประสบความสำเร็จและมีความสุขมากกว่า
ดักเวิร์ดยังบอกด้วยว่า มีสนามฝึก grit ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เธอบอกว่ากิจกรรมนอกหลักสูตร extracurriculars คือสุดยอดสนามฝึก grit เลย
อือฮึ
เพราะมันมีครบทั้งสององค์ประกอบที่จำเป็น คือมันท้าทายและมันน่าสนใจสำหรับเด็ก และมีข้อมูลที่น่าทึ่งมากกว่าว่า การที่เด็กคนหนึ่งสามารถทำกิจกรรมนอกหลักสูตรอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเล่นดนตรี เล่นกีฬาหรือเข้าชมรม แค่ทำมันต่อเนื่องนานเกิน 1 ปี สิ่งนี้สามารถทำนายความสำเร็จในอนาคตของเขาได้ดีกว่าคะแนนสอบหรือ IQ ซะอีก
โห แค่ปีเดียวเนี่ยนะครับ ทำไมมันถึงส่งผลขนาดนั้น
เพราะการทำกิจกรรมต่อเนื่องเป็นปี มันสอนบทเรียนสำคัญที่โรงเรียนอาจจะไม่ได้สอนค่ะ มันสอนให้รู้จักตั้งเป้าหมาย สอนให้อดทนฝึกซ้อม สอนให้รู้จักรับมือกับความผิดหวัง สอนให้ทำงานเป็นทีม และที่สำคัญคือมันเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนรู้จากผู้ใหญ่คนอื่น ที่ไม่ใช่พ่อแม่ เช่น โค้ชหรือคุณครู ซึ่งคนเหล่านี้มักจะให้ feedback ที่ตรงไปตรงมา และเรียกร้องความรับผิดชอบจากเด็กได้ดีกว่า เป็นการเตรียมความพร้อมให้เขาเจอกับโลกแห่งความเป็นจริงนอกบ้านนั่นเองค่ะ
โอ้โห
พอฟังมาทั้งหมดเนี่ย ภาพของ grit มันชัดเจนและจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับ สรุปสั้นๆ จากที่เราเจาะลึกกันวันนี้ grit ไม่ใช่แค่ความขยันถึกทน แต่มันคือการผสมผสานที่ทรงพลังมากๆเนี่ยระหว่างความหลงใหลในเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และยาวไกล กับความเพียรที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใด ๆ และที่เปลี่ยนมุมมองที่สุดคือสมการที่บอกว่า ความพยายามสำคัญเป็นยกกำลังสองเมื่อเทียบกับพรสวรรค์ และข่าวดีที่สุดคือทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างขึ้นมาได้
ใช่เลยค่ะ ดิฉันว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดที่เราได้จากการสำรวจแนวคิดนี้คือ การตระหนักว่า grit ไม่ใช่คุณสมบัติวิเศษของคนบางคน แต่เป็นกรอบความคิดและชุดของการกระทำที่เราฝึกฝนได้ มันคือการเลือกที่จะมองความล้มเหลวเป็นบทเรียน คือการเลือกที่จะฝึกฝนอย่างหนักในวันที่เราไม่มีอารมณ์จะทำ และคือการเลือกที่จะยึดมั่นในเป้าหมายที่ใหญ่กว่าความสุขสบายเฉพาะหน้าของเรา แต่ก่อนจะจบกันไป อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่สำคัญมากค่ะ ตลอดการสนทนาของเรา เราจะเห็นว่าดักเวิร์ดเน้นย้ำเรื่องพลังของปัจเจกบุคคลในการเอาชนะอุปสรรคด้วย grit ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีและสร้างแรงบันดาลใจนะคะ แต่ก็มีข้อวิจารณ์ที่หนักแน่นว่า การมุ่งเน้นที่ grit ของแต่ละคนมากเกินไป อาจทำให้เราหลงลืมหรือมองข้ามอุปสรรคเชิงโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจที่คนจำนวนมากต้องเผชิญอยู่ คำถามที่น่าขบคิดก็คือ เราจะสร้างสมดุลระหว่างการส่งเสริมให้คนมี grit ในระดับบุคคล กับการตระหนักและแก้ไขอุปสรรคเชิงระบบที่ทำให้คนบางกลุ่มต้องใช้ grit มากกว่าคนอื่น หลายเท่าได้อย่างไร และในฐานะสังคม เราควรจะทำอะไรเพื่อสร้างสนามแข่งขันที่ยุติธรรมขึ้น เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสที่จะพัฒนาและใช้ grit ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนที่มีแต้มต่ออยู่แล้ว